ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
เฮ้ยรู้งานนี่ว่ายังไม่ทันได้เตรียมเลยโหครับผมวันนี้คุณหมูอยู่กับทีมงานป สามทับแปดครับผมอ่า เดี๋ยววันนี้เรามาทำพานไหว้ครูกันนะครับผมนี่ครับพานของเราวันนี้ก็ จะทำโดยฝีมือเด็กๆล้วนๆนะครับ แม่ดีกว่าครูช่วยดีกว่าเดี๋ยวเละ อ่าเอาเอาว่าครูช่วยช่วยกันทำกับเด็กๆแล้วกันนะครับ วัตถุดิบของเราที่ครูหมูเตรียมมาวันนี้ครูหมูมีความคิดว่าอยากจะให้เอาแอลกอฮอล์ล้างมือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใส่ลงไปในพาน
ฮะ
แล้วก็วัตถุดิบอีกอย่างเป็นไข่ครับ เอ๊ะไข่นี่สื่อถึงอะไรนะไข่ ทำไมต้องใส่ไข่ลงไปในพาน
ไม่รู้
ไข่นี่อาจจะหมายถึงว่าการฟูมฟักกวนการถนอมดูแลของคุณครูนะอยากให้นักเรียนเป็นคนดีอะไรประมาณนี้อยากให้นักเรียนเติบใหญ่เป็นเด็กที่ดีในอนาคตนะอะไรประมาณนี้ นะเป็นตัวแทนของการดูแลนะครับสำหรับไข่นี่ แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับดอกไม้วันนี้เราให้เด็กๆเตรียมมาจากบ้านเองนะครับนี่ดอกไม้เราหนึ่งตุ๋ม เฮ้อ มันเอาไปไหว้พระแล้วไหว้ครูเนี่ย นะพรุ่งนี้ไม่เอาดอกไม้แบบนี้มานะลูกเออเอาไปทำเป็นกลวยๆมาหรือไม่ก็พวงมาลัยมาเลยก็ได้ เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบพวกนี้ยัดลงไปในพานให้ได้นะครับซึ่งไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็มีอีกอย่างนึงคือ โอเอซิส นี่ครับผม
โอ้ย
อันนี้เรียกว่า โอเอซิส นะครับ โอเอซิส ก็คือไอสิ่งที่เราจะเสียบดอกไม้ลงไปได้
เคย
ตอนนี้แช่น้ำไว้แล้วให้มันดูดซึมซับน้ำพี่ปาล์มแกะดูหน่อยว่าอันนี้มีอะไร
พี่ปาล์มเขียนดูนะ ดอกเข็ม
อ๋อในนี้มีดอกเข็มครับผมอ่าวางไว้บนโต๊ะ
ดอกเข็มเต็มเลยไม่ปิด
อันนี้คืออะไรเอ่ย
หนูว่าจะเอาไปทำกำไรแล้วแหละ
เอ้ามาทำอะไรกันลูก มาเยี่ยมมาเยี่ยมหรือมาเยี่ยว หนูมาเยี่ยวค่ะหนูเลยแวะมาเยี่ยม อันนี้ดอกอะไรให้ดูแล้วเมื่อวาน
ดอก
ดอกอะไร
มีหนอนด้วยมีหนอนด้วย
ดอกอะไรพี่ฟ้า
ดอกรักดอกรัก
ดอกรักถูกต้องอันนี้รักอะไร
หนอนมีหนอนหนอน
เอ้ยช่างมันเถอะอันนี้รักม่วง อันนี้รักขาวนี่มีรักขาวกับรักม่วงนะครับ
รักขาวรักม่วงสวย
อืมที่เหลือมีอะไรอีก อุ้ยดอกมะลิก็มา
ว้าว
บ้านใครเนี่ยลูกบ้านใครเก็บดอกมะลิมาว้าวปลูกเองเหรอ
ไม่ค่ะพ่อ
ไม่ไปซื้อมา
พ่อพ่อไปเอาให้
อ๋ออุ้ยสวยว่ะดอกมะลิ เอ๊ะปัญหาคือเราจะยัดดอกมะลิลงไปใน ในพานเราได้ไง
ตกแต่งตกแต่งครูตกแต่ง
เอ้ยมันต้องได้สิเนาะ
เอาวางรอบๆเออเอาวางรอบๆเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วก็ที่เหลือก็เป็นดอก
อะไร
ล้างมือเลยดอกดาวเรือง
เอากิน
ดอกดาวเรืองครับผม
ดอกกุหลาบก็มาดอกกุหลาบ
แล้วก็นี่กันเลยเซตใหญ่อยู่ในนี้ครับเซตใหญ่อยู่ในนี้ครับเราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ใหญ่เส้นใหญ่กว่านี้
นี
ด่อกดาวเรืองเยอะมากเลย
โอ้โห ดอกไม้เพียบเลยมีมะยมด้วยครับผม กินอันนี้ของเจ๊นะเจ๊เจ๊ไปเก็บมะยมมาจากไหนลูก ก็ในรังเราก็มีดอกไม้อยู่หลายอันอันนี้ก็เป็นดอกอะไรลูก
ดาว
ดอกดาวเรืองอันนี้ดาวเรืองกับเข็ม
เคยเห็นดอกดาวเรืองกับดอกเข็ม
อันนี้ก็เอ้ยเอาเอามาถุงใหญ่แล้วก็แบ่งกันหรือเปล่าเนี่ย
ดอกดาวเรือง
เออเหมือนเอามาแบ่งกันหน้าโรงเรียนเลย
ใช่
อันนี้ก็จะมี เป็นพวงเออเป็นเขาเรียกดอกไม้ไหว้พระนะครับ
ดอกไม้ไหว้พระ
อ๋อส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นเข็มกับดาวเรืองเนาะ
เยอะสุด
นี่เข็มกับดาวเรืองได้อยู่นะครูว่า
ดาวเรืองแล้วก็ดอกเขาเรียกว่าดอกอะไร
มีดอก
กุหลาบ
เอ๊ะแล้วแล้วไอ้ดอกดอกสามปีดอกมันไม่รู้โรยมีใครได้เอามาป่ะเห็นพูดอยู่เมื่อวานเนี่ย
ตามจริงหนูจะเอามาแต่ว่าหา
อุ้ยนี่นี่ดอกอะไรเอ่ย
ไม่ดอกมะลิ
ดอกเบญจมาศ
อ้าว เอามา
อ่า
เอาไปจะมาด
อันอันนี้ดอกนมโรงเรียนครับผม เดี๋ยวเอาใครจะกินนมเอาเดี๋ยวเราจะมาทำพานด้วยวัตถุดิบที่เรามีอยู่วันนี้นะครับโดยการยัดวัตถุดิบหลักของคุณหมูเข้าไปก็คือหนึ่งแอลกอฮอล์เจลสองดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีไข่ด้วยนะครับไข่อยู่ไหน
ใคร
นี่ อ่ามาดูกันเลยเราจะทำยังไงดีอันดับแรก เอาโอเอซิสมาแบ่งครึ่งเอ้ยมาตัดให้มันเข้ากับพานก่อนลูกเอ๊ะเดี๋ยวต้องวัดระดับพานก่อนนะว่าพานมันขนาดไหน จุ๋ม พานกับโอเอซิสเข้ากันไหมนะ ตัดอู้ตัดครึ่งไม่ได้เนาะเราต้องตัดไอ้นี่เลยตัดตรงนี้พอดีเลย อ่ามีใครตัดได้บ้าง
หนูตัดได้
อ่ามาคิวตัด เจาะรูป่ะ
ใช่
อ่าลองมาเจาะดูเดี๋ยวครูเจาะขอเจาะนะเดี๋ยวให้พวกเราช่วยเสียบดอกไม้แล้วกัน
วัดวัด
อ่าแต่ตอนนี้ครูจะทำยังไงให้ไอโอเอซิสตรงเนี้ยมันเข้าไปใน พานได้พอดี
วัดมา
เราไม่วัดครับ เราตัดเลยครับ
โอ้
นี่
เลยตัดเลย
กะเอา
ใช่เหรอ
นี่โอ้โห
น่ากิน
ตึม
ชวนเราไปกินเค้กเลย
<laughs> เอ๊ะพานนี้จะเข้าได้ไหมเนี่ย
ได้ได้เลยครูได้ ค่ะกินดีพิซซ่า
นี่ตอนนี้เราได้พี่เค้กตากล้องมาช่วย มาช่วยถ่ายถ่ายให้นะครับ
เค้กไก่กา
นี่หมูจะได้ทำงานถนัดหน่อยเนาะ
เค้กไก่เค้กไก่กาก
เออช่วยกันคิดลูกออกความคิดกันเออบอกกันได้ นี่ครับอันนี้พานปสาม
เละ
<laughs> คือเราไม่ได้หวังจะไปประกวดกับใครอยู่แล้วแหละ เราอยากให้เด็กทำเองมากกว่า พานที่เขาชนะประกวดทุกปีอ่ะ
แต่ว่ามัน
เขาจ้างทำไม่ใช่ครูทำด้วย
ตรงนี้เลย
เขาไปจ้างคนนอกทำก็คือเก็บตังค์เด็กๆในห้องกันอ่ะ
เอาดอกอันนี้ไว้
ว่าคนละคนละสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ ไปบอกงบกับคนข้างนอกว่ามีงบเท่านี้เขาก็ทำให้
เอาดอกกุหลาบมานี่หน่อยดอกกุหลาบของเขาอ่ะ
ก็สรุปว่าสวยใช่ไหม
ได้ชนะ
สวยภูมิใจไหม ไม่ภูมิใจอ่ะนี่นี่ทำเองทำเอง
กุหลาบเรากุหลาบเราแล้วก็มีของเขาด้วย
ไม่รู้ว่าภูมิใจไม่ภูมิใจแหละตอนนี้ทำเองครับผม
เอาดอก เอาดอกเอาดอกมามาปักตรงขอบตรงนี้แล้วก็เอาดอกดาวเรืองไว้แบบนี้แหละ
ผู้ชายได้หรือยัง ผู้ชายจะทำ
เดี๋ยวเอานี้วางไว้ตรงนี้ เอาอันนี้วางไว้ข้างในนี้
ผู้ชายทำ ได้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 
โอ้พาเราเลอะเทอะไปหมดแหละ
อันนั้นเป็นพานดอกไม้พานผู้หญิงนะอันนี้พานผู้ชายเป็นพานธูปเทียน
ปะทะกัน
เดี๋ยวครูจะเอาธูปเทียนมาใส่ทีนี้
แล้วเราจะเอาธูปเทียนไว้ไหนล่ะ
เออนี่ไงอยู่นี่ธูปเทียนอยู่นี่
เออได้ได้ไม่ได้
เออได้ได้สวยสวย
เฮ้ยแบบนี้สวยกว่าเยอะเลย
เฮ้ย เราก็
โอ้
สวัสดี
ดอกกุหลาบเราไม่เหมือนคนอื่นเลย
โอ้
โอ้ดอกกุหลาบเราเละหมดเลยโซนา
สวยมาก
อันนี้ใส่ไว้ข้างใน
นี่เดี๋ยวโอ้ my god
โอ้ยเราเอาดอก
แสดงว่าเราต้องต้องรัดยางไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆสอดเทียนไปทีละอัน
กูทำไมไม่เอาเทียนมาไว้ตรงนี้
แล้ว
ได้อยู่แล้ว
พอแล้ว
เออ คนถือพานพูดถูกเละอยู่แล้ว ทุกคนรู้เอฟรู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาดอกกุหลาบเสียบไว้ตรงกลางเลยไหม
แฟนคลับรู้ว่าเราทำไม่สวย
โอ้โห คนถือพานนะไม่ได้ทำอะไรครูคนถือพานนั่งเฉยๆ
ดอกกุหลาบถือไว้ตรงกลางเฮ้ยเอาโลไหม
ไม่ทุกคนรู้ไงว่าเราทำเองไง
อันนี้เอาโรยอันนี้ครูอันนี้ต้องได้ใส่ไหม
เราไม่ได้ให้คุณครูทำนี่แล้วแต่ครับ
เอา
ดึงออกให้หมด
เอานี้ใส่
แต่ว่ามันไม่มีไม่ไม่มีเข็มไม่มีตะปูเนาะ
เอาโรยโรยโรย โรยโรยโรย
เอ้ยโรยไม่ได้ลูกโรยไม่ได้โรยมันเละเทะ
ไม่ใช่ตกแต่ง ตกแต่ง
อืมงั้นก็ไม่ต้องใส่เอาไว้ใส่อันนี้
สวยหน่อยทำให้สวยๆหน่อย
ขยับไปหน่อย
ถ้าโรยแล้วเลอะเราเอามาใส่นี้ดีกว่า
ไม่
เดี๋ยว
จุดไฟเนี่ยครูแอลกอฮอล์ไหม้แน่ๆ
เราเอาดอกกุหลาบออกข้างหน้าได้ไหมเพราะมันไม่สวยเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเอาแบบอันนี้มาไหมเอา
เอาข้างหน้าออกก่อน
เอา
เฮ้ยเรานึกออกแล้วเอามาโรยไงนี่ไงเราก็เออแบบนี้โอ้ดี
เองเอาข้างหน้าออก พอแล้ว อันอันนี้เอาไว้ตรงเอาข้างหน้าเอาข้างหน้าออกก่อน
อะไรนะเทียนเจล
ไม่ไม่ไม่เอาแปะ
เทียนเจลแอลกอฮอล์ครับผม
ฝั่ง
เอาข้างหน้าออก
นี
พอแล้วเราจะ
่
เพราะว่ามันยังไม่สวย
เอาดอกกุหลาบ นี่อันนี้มันเข้มกว่า
เฮ้ยนี่ เอามานี่ เนี่ยเอาไว้ตรงหน้า
แล้วก็เอาดอกกุหลาบมาเอาดอกกุหลาบมา
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ว่ะ
มาใส่ตรงนี้
พูดไปหน่อย
เอา เราจะเอาดอกกุหลาบมาใส่ตรงนี้
เออ
เอานี้เออ
เฮ้ยเอาดาวเรืองมาอีก
เฮ้ยเอาดอกกุหลาบใส่ดีแล้ว เอางั้นก็ได้เอางั้นก็ได้
เฮ้ยพานเราต้องสวยกว่าห้องคุณนกเว้ย
โอเค
ได้ค่ะ
ได้ค่ะจัดให้
ให้อย่า
<laughs>
โทษนะ
นี่เอาปักไว้ตรงนี้เลย ไม่ต้องปักแบบนั้นไม่ต้องปักแบบนั้น
ปาล์มแล้วดอกกุหลาบจะเอาไว้ตรงไหน
เฮ้ยอย่า
ดอกกุหลาบไม่ต้องเอา
เฮ้ย
ของเราโคตรยุ่งเลย
เราปักเราปักดอกนี้บ้างหน่อยดิ
มาดิเอามาเอาปักเอาปักตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออ เราขอดอกนั้นหน่อยดิ
เอามานี่ เอามาไว้ตรงนั้น
โอ้มันจะอะไรเลตรงปีแล้วน่ะ
ใช่พอผู้ชายเก็บดอกไม้อ่ะ
อ่าไปผู้ชายเสียบดอกไม้ อ่าไป
โอ้ขอบคุณครับ
เอาไว้เอาไว้
โอ้ my god อ่ะ
นี่ครับหมอลำฝ่ายชายรู้สึกจะสวยกว่านะ
ตับตับ
เดี๋ยวคุณหมูค่อยเก็บงานให้ตอนท้ายแล้วกันให้เด็กๆออกไอเดียกันไปก่อนนะครับ
เอาวันเนี้ยเอ้ย
อันนี้ก็ถ้าจะมันมันเสียบไม่ได้เลยลูกมันมีแค่ดอกเดียวใช่ไหมมันก็ไม่รู้จะเสียบตรงไหนแล้วก็ไม่ต้องเอาเพราะมันไม่ balance ไม่สมดุล เออแล้วก็ใช้อ่าแค่ใช้แค่กีบเหมือนชิวทำอ่ะโอ้โหนี่ครับกีบก็มาครับ นี่ผลงานฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงใครสวยกว่ากันครับผม
แบบนั้นอยู่นี่นะ
ตอนนี้ฝ่ายหญิงยังเป็นรูพุนอยู่เลยนะครับเหมือนโดนยิงครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะใช้ พืชพันธุ์ในสวนเราเอามาประดับอ่าลองดูลองดู เดี๋ยวก็ลองเด็ดใบออกให้มันเหลือกิ่งที่พอจะเสียบได้ไหมเด็ดใบออกให้มันเหลือกิ่งที่จะเสียบได้แล้วก็ไปเด็ดเลยลูกไม่ต้องตัดหรอกเสียเวลารูดเลยปืดเลย
ดูดิ
เออเนี่ย
มันตรง
ปั๊บทำยังไงให้มันเสียบแล้วสวย เอ้ยไอชิว <laughs> รูดออกหมดทำไม นี่วิธีการทำเฟิร์นอันนี้ก็เรียกเฟิร์นนะ เราก็จะเอาก้านมันเสียบแล้วก็รูดออกแค่นี้พอเห็นไหม รูดเล็กแล้วไปเสียบดูว่าจะเอายาวหรือเอาสั้นเอายาวก็ทำยาวๆหน่อยสั้นก็ทำสั้นพอ
เอาอย่าลืม
ห้องสามทับแปดของผู้หมูนี่ก็ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะครับแต่ว่ามาไม่เคยครบเลย
บนอ่ะมันเสร็จแล้ว
ไม่เคยครบสักวันเดียวนะครับ วันนี้มาทั้งหมดสิบ
เอามา
หกคนเออสรุปว่าไข่ครูไม่ได้ใช้งานเลยเออ
ใช่
เก็บไปทอดที่บ้านก็ได้วะ <laughs>
สีม่วงต้องมาแล้ว
ก็สำหรับพานห้องเราก็ ไม่ได้เก็บตังค์นะครับห้องอื่นเขาเก็บตังค์คนละนิดละหน่อย แต่ว่าของเราไม่ได้เก็บตังค์ดูท่าแล้วพานผู้หญิงจะเละกว่าพานผู้ชายว่ะ <laughs> ไอชิวชนะเลิศแน่นอนวันนี้ เออ
ถึงคิวจะได้ ที่หนึ่ง เลย
เฮ้ยเราเราไม่ต้องหวังอันดับดิลูก หวังแค่สวยไม่สวยแค่นั้นพอ
สวยไม่สวย มันโมแมนมันจะใช่
เอาให้ไปไหว้แล้วไม่อายเขาอะ แต่ว่าเราภูมิใจที่เราได้ทำขี้เหร่ด้วยมือตัวเองใช่ไหมเพชร <laughs>
ให้ดูไอ้ที่มันทำดิ
เฮ้ยได้นะได้อุ้ยได้ได้ไอเดียดีไอเดียดีนี่
อันนี้เอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบนกันดีกว่า
เออ โหสุดยอด
จะปักไว้ข้างบน
อ่าแน่แน่มีลอกแบบมีลอกแบบ ปาล์มยอมเลยปาล์ม ยอมเลย โอเคนะครับตอนนี้พานยังไม่เสร็จแต่ว่าสามโมงกว่าแล้วครูหมูต้องไปส่งนักเรียนข้ามถนนแล้ว อ่ะวันนี้เวรครูหมูนะครับเมื่อเช้าก็ไปโบกรถมา อ่ามารับเด็กเข้าโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยเมื่อยเอแล่เนาะ <laughs> ขาอ่อนแอแล่นอนเกลือขี้ดิน อ่าใครอยู่ก็ทำไปเองนะ ควบคุมดูแลด้วยนะลูกนะ เอออย่าให้เละก็พอ นี่ครับน้องจุ๋ยก็มาครับผมจุ๋ยทักทาย เอฟ ซี หน่อย ไม่ได้เจอนะมีของฝากได้ของฝากยังได้แล้ว เออจุ๋ยได้ของฝากแล้วนะครับไปไหนเนี่ย
ไปซ้อมเต้นวันครู
โอ้ซ้อมเต้นวันครูเฮ้ยเขาไม่ได้รำเหรอวันครูเขาเต้นเหรอ
เราค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับรอข้ามถนน รอส่งเด็กข้ามถนนนะครับ เดี๋ยววันนี้รอหน่อยอีกสักหน่อยเพราะว่าแต่ละห้องยังไม่ปล่อยมานะทุกครั้งก็จะปล่อยปลาหลอมปลาแหลมโอ้โหโบกยันสี่โมงเย็น อ่าไม่ไหวนะครับ มันหลายเที่ยวเกิน ไปมาไปไหน เปิดหน้าเปิดหน้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพรวามานี่ แพรวาไปสอบแข่งกับเขาเลยลูกโอ้เป็นตัวแทนสอบ นี่ทีมงานประถมอินดี้อีก
บ้านมาซะเยอะเลยเป็นร้อยข้อ
เหรอร้อยร้อยข้อเลยเหรอตายแล้วไหวไหมเนี่ย อ่าอ่าโอเคโชคดีพรุ่งนี้มาป่ะ มาอ่าไปลูกเจอกัน มีของเรามีแพรวากับนิวนะครับ อัจฉริยะประจำวงที่ได้เป็นตัวแทนเขาจะมีสอบชิงทุนนะครับ มีสอบชิงทุนของของนายอำเภอ อ่าทุนนี้ก็เยอะอยู่นะครับ สอบเอาโรงเรียนทั้งอำเภอนะมาสอบแข่งกัน นะซึ่งเขาก็ตั้งความหวังไว้ว่าโรงเรียนเราจะต้องเป็นผู้ได้รางวัลบ้าง <laughs> นะเพราะว่าของเราก็คือหนึ่งในโรงเรียน ตัวท็อปแห่งอำเภอนะครับอาจอาจจะไม่ดีที่สุดนะครับอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ก็ยังอยู่ใน top อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนักเรียนข้ามถนนไปแล้วครับก็น่าจะเป็นเซตแรกอีกเซตหนึ่งยังไม่ลงมาจากห้องเรียน นะเดี๋ยวผู้ปกครองเขารอนานนะครับเดี๋ยวเราจะไปก่อน พร้อมไหมพร้อมไหม <laughs> เป็นไงบ้างลูกอยากกลับบ้านยัง เอออยากกลับแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วปะ ผู้ชายก็สวยเป็นไงมั่งพาน
สวยมากเก็บห้องแล้ว
พานสวยมากเลย
ค่ะอ่ะของที่เหลือ
โอ้มีเหลือด้วยเหรอลูก
ค่ะ ผู้หญิงเสร็จแล้วสวยมาก
แล้วผู้ชายผู้ชายเป็นไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าไปดู มีคนทำช่วย
แล้ว โอ้ดีแล้วมีคนมาทำช่วยเนี่ย
ของผู้หญิงไหมใช่ของสวัสดีค่ะ ของผู้ชาย
ว้า
นี่เลยค่ะของผู้หญิงอันนี้ของผู้ชาย
ของผู้ชาย
นี่ของหนู
เออเอาละนี่ก็ นี่ครับพาน เอาถือ
ของผู้หญิงน่ามาก
ยกมา นี่พานของเราครับผม
โอ้ได้ลูก
<laughs> โอเคเยี่ยมมาก นะโอ้แค่นี้ก็ถือได้แล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะแต่งเองเนี่ยเดี๋ยวครูแต่งให้มันแข็งแรงเองไม่เป็นไร
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
โอเคจ้าขอบใจทุกคน เอาขนมมากินหน่อยไหมอ่ะหยิบเอา คนละชิ้นคนละชิ้นไป นี่ครับผมพานป ปสามทับแปดนะครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้พานผู้ชายนะครับพานผู้ชายอันนี้พานผู้หญิงนะครับนี่ ก็ให้เด็กๆได้ทำเองนะครับ โอเคส่วนไข่นี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับไข่นี่ก็ไม่รู้จะลงยังไงดีถ้าคุณหมูได้ทำเองก็น่าจะได้เอาไข่ลงอยู่ นะแต่ว่าในเมื่อไม่ได้ลงแล้วเดี๋ยวเราไปทอดไข่แล้วกันน้องเค้กเนาะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ฝึกซ้อมร้องเพลงให้น้องเค้กนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวงานพรุ่งนี้ก็จะต้องมี มีแสดงหน้าเวทีด้วยเพลงอะไรนะเค้ก อ่าพรุ่งนี้มีแสดงเพลงครูในดวงใจเป็นรีวิวประกอบ การร้องเพลงนะครับนะคุณหมูก็รับหน้าที่ฝึกนักร้องมานะแล้วก็เมื่อวานก็ทำซาวให้ได้ไปซ้อมมาไหมที่บ้าน ซ้อมเนาะนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยช่องเราช่องประถมอินดี้นะครับ นะถ้าอยากดูคลิปแบบไหนของเราก็นะคอมเมนต์บอกได้นะครับผมสำหรับคลิปที่เป็นเด็กประถมแบบนี้คุณหมูจะไม่ค่อยได้ทำนะครับ อ่าส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับวงดนตรีมากกว่านะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับ นะถ้าเป็นเด็กทั่วไปแบบนี้มันจะคุมยากคุมเรื่องลักษณะการพูดจาของเด็กแล้วก็เรื่องเสียงที่มันจะแทรกเข้ามานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ